แม่แคทดูทำคลิปแล้วได้
เหลือเลยแต่เจ้าของล่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมาถึงบ้านแม่แคทแล้วนะอันนี้ชื่ออะไร
รถนี่เหรอ
ค่ะ
โอ้ตายเลย
เบิด เอาไข่หนูแน่ต้มเมื่อคืนนี้
วะ
อืมวิไปยกเข้าไปบ้าน
อยู่ อยู่กันสองแม่ลูกไง เจ้าของบอกเอาเมื่อฝากเอฟซีเอฟซีนี่
ไม่แม่อันนี้เอามาให้แม่เฉพาะ
ไม่ต้องถอดรองเท้าใส่เข้าไป
เห็ด
โอ้ไม่ต้องถอด โอ้ยเหรอ
เอาหนูจะเป็นเจ้าบ้านแล้วนะ
ค่ะ
เอาหนูจะฆ่าพี่ได้
เข้าแล้ว
อันนี้หน่อไม้ไผ่ได้
โอ้ยอยู่กันสองแม่ลูก
เบิ้งผักกูดฮะนะไม่แม่มันสุกแล้วบอกยังสวยอยู
นะยังสวยอยู่
่ <laughs> อันนี้แม่หน่อไม้ไผ่ป้าคุดเมื่อเช้านี้
ป้า ตายตายแน่แน่ตายแน่แน่เนี่ยตายแน่
ป้าจากกิโลนะ
สามสิบค่ะโอ้ คิดถึงแม่แค่น่ะ
นี่มาถึงบ้านแม่แคทแล้วนะคะโอ้ มาวนอยู่หันนึกว่าสิเข้ามาบ่ถือ
นั่นแหละ
ค่ะ
อยู่แค่นี้แหละ
อืม
ไอ้มันเป็นหมู่บ้านใส่รองเท้าใส่รองเท้า
เบิ่งบ้านแม่แคทนะ หืมน้ำบ่ถนัด
บนต้องถอด
อันนี้ ป้าดเนาะ
นั่นแหละบ้านเป็นอันนั้นแหละบ้านเป็นอันนั้นแหละ
ดาวกระจอกกระจาย <laughs> แม่แคทขยันปลูก
ร่มเย็น มาของฝาก มาลงวิ่งมา ใส่รถเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
<laughs>
เป็นบอกอย่างหน้า
เอาอีหยังให้ปลูกแน่อันนี้แม่แคท
ไข่อันนี้มาไข่ ไข่
อ่า
อันนั้นยางนานะนั่นนะไปปลูกจะได้ปลูกเห็ดละโงกน่ะ
นานแม่ไปซื้อมาบ่
โอ้สุด โอ้ พี่พี่ชายเขาจะเอามาให้ต้นอย่างนาในเทิงหมู่บ้านพระธาตุ
อ่า พอดีเลยเฮ้ยได้เอาไปปลูกเห็ดเฮานี่
พี่ชายก็เฮ็ดงานที่เทิงไง ตอนนี้มันเสียแล้วกัน
ใช่
เอามือปลูกจะได้มีเห็ดละโงก นั่นแหละ เห็นบอกเขาเขาเพาะเห็ดละโงกนะเขาเทน้ำใส่ในต้นต้นมาเลยนะ
เออ ใจเบา
อ่า
งาน
นั่นแหละเอามือปลูกู
ป ดประดอนมาส่วนไปเอาอยู่วันจันทร์
อืมก็ต้องเอาดอกมันเดียวเอาอย่างนี้แหละ
อันนี้ต้น
ต้นมะไข่
อย่าให้เปิ้นอย่าเปิ้น
ลูกไข่นะ
เออ
เซียนท้อนะ
เอา
นะ
อันเดียวปลูก
อย่างงา
เห็นบอไอ เมียของกองห้วยไร่นะ
อืม
เขาเอาน้ำเขาเทใส่เขาปลูกแล้วมัน
บ้าบัดนี้
หาหกปีอ่ะเขาได้เห็ดละโงกอ่ะเขาขายมือนึงได้หกพัน อ่ะของฝาก
อันนี้เขาเรียกว่ามาเอาบุญ
เมื่อกี้เอาบุญลงตอนนี้เอาบุญขึ้นเลยนี่
บุญ โอ
จ้า
้
เดี๋ยว นั่นแหละ เมื่อละเบิงเอา นี่แหละบ้านอยู่แค่นี้แหละ
ค่ะเดี๋ยววันหลังก็สิเดมาถึก
มามืดแล้วบ่ได้เห็นอย่างได้มันนี้
ไปจะได้ย้ายเขานอนเลย
ล่างยัง เขาแล้วเมื่อกี้ส่งเขาบ้านแล้ว ยุงข้างล่างมันหลาย
อืม เออ ไปกสิกลับแล้วเนาะ
นะ โชคดีนะคะ
ค่ะ
เมื่อเมื่อทางสกลนี่นะ
ครับผม
มันจะไว
เห็นแล้วเด้อแม่แคทนี้ไม่ได้ <laughs> อย่าคุยกับแม่แคท
เฮ้ยน่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ไม่ได้คุยซะเด้อนี่
ไม่ได้สวยนะ ไม่ได้สวยนะ
<laughs> ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะปะ
แล้วอยู่แค่นี้แหละบ้านนอกเฮา
อืมอุ้ยโลบเละ
เนี่ย
เบิ่งผู้ต้นผักหวาน โอ้โคเบิด
ไม่ต้นนี้ต้นกันเก่า
หึ
ลืมเนาะมามืดเนาะผักหวานตอนเลยนะ
บ่
เออออกหากแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาเอา
โอ้ยไก่ไกลเนาะจากมุก ไก่โพด
บันนี้ก็โค้งมือสะกดเลยได้อบันนี้
นั่นแหละเนี่ยเมื่อสกล
ค่ะปะ
โบชินทางมันจะไวหรอกนะคะโชคดีค่ะ
กลับบ้าน ค่ะใครอยู่เพิ่นหูจักทาง
จ้า ค่ะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แม่แคท
นั่นแหละนั่นแหละค่ะ ตอนนี้น้องไม้เช็ดในใดนี่หลายปันนี้นะ
อันนั้นแม่ก็เอาข้าวตู้ไว้กิน หนูต้มมาเอาข้าวช่องแข็งไว้ก็ได้แม่
เอามาหลายพี่ลึก
เอากระแบงพี่น้องกินน้ำ
พี่น้องมีอยู่แค่นี้แหละส่งแม่ลูกอยู่บ้านนะ
เห็ด เห็ดเพาะโดยอยู่ในกระติกน้ำแข็งกับกระปูอันหนูนึ่งไว้ละ
บกคืนกระติกให้ได้นะ
เออเอาโลด <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่แคทเด้อวนหากัน
จ้านะโชคดีค่ะ
บ้านเพิ่นอยู่หลัง อยู่หลังอะไรนะบิ
ศาลพิพิธภัณฑ์สภาประธานโฮจิมินห์
โฮจิมินห์ค่อยอื่นค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ